เอ่อช่วงเช้าเข้าเกียร์ดีแล้วรถ จะยังไม่ออกตัวครับ ปัญหาคือจะเป็นช่วงพอเข้าเกียร์ไปแล้ว พอสักพักหนึ่งอ่าพอจะสับเกียร์สองนะครับมันจะมีอาการวืด กระตุก
ครับ
ครับ
เป็นตอนช่วงเช้า
ช่วงเช้าช่วงเครื่องเย็นนะครับ
อืม
ช่วงเครื่องเย็น
ครับอาอาการนี้เป็นมานานยังครับเนี่ย
ประมาณนี้ ก็ ประมาณสามเดือนได้ครับ
แล้วทำไมถึงมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
ไปที่ไปตามอู่แล้วอู่ก็จะให้เปลี่ยนเกียร์อย่างเดียวบอกว่าเกียร์มีปัญหาอะไรประมาณนี้
อืม
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับ ตอนนี้มาทดลองขับภาคสนามครับกับ Honda Crv นะครับ ตอนเช้านะครับได้พูดคุยกับหัวหน้าช่างเป็นไงครับ
ก
หัวหน้าช่างได้บอกอะไรไหม
็ ก็ให้คำให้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 คำปรึกษาดีนะครับ
ครับ เขาบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง
ก็ อ่าก็ ทำความสะอาด เว้นปีกผีเสื้อ
ครับ
แล้วก็ตั้งวาล์ว แล้วก็
เปลี่ยนกองเกียร์ไหม
เป็นกองเกียร์ครับใช่ใช่เป็นกองเกียร์นะฮะ
นี่ กองเกียร์
เป็นกองเกียร์ครับ
นะครับแล้วก็ หัวเทียน
ครับ
แล้วก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพไปด้วย นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ครบ
ครับผม
หลายตัวเลย หลังจากลองขับแล้วเป็นไงฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับรู้สึกรู้สึกว่า มันเดินเรียบดีขึ้น
ครับ ก็เดินเดินดีขึ้นแต่ว่า ตอนนี้เครื่องยังร้อนอยู่
ครับ
ต้องดูอาการ
คือต้องดูอาการอีกอีก
ตอนเช้านะครับว่าเป็นยังไง
ตอนเช้านะครับว่าว่าเป็นยังไง
นะครับก็โทรบอกเราได้นะครับว่าอาการของ
ครับ ครับ
Crv นะครับหลังจากทำไปแล้วเป็นยังไง
ครับผม
นะครับ
ได้ครับ
ถ้ายังเกิดปัญหาอยู่อะไรอยู่เราก็มีการรับประกันด้วย
อือฮึ ครับ
นะครับแต่ว่าอาการนี้ต้องดูแลฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าที่ช่างบอกว่า ทำแล้ว อาจจะหาย เลยก็ได้ใช่ไหมครับที่เมื่อเช้านี้เนาะ
ครับ เขาบอกว่าอ่าน่าจะสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากเติมพวกน้ำยงน้ำยาอะไรเข้าไป
นะฮะ อืม
น่าจะดีขึ้น
ต้องการครับต้องการรอเซตตัวการปรับตัวของรถยนต์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ อยาก ฝากอะไรหรือพูดคุยอะไรเพิ่มเติมครับกับสมาชิก
ก็สำหรับคนที่ใช้รถ Honda
ครับ
ที่ที่ดูส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับคือที่นี่ให้ให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็การทำงานก็โอเคดีครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดี
ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบมีปัญหาปุ๊บจะเปลี่ยนอย่างเดียวอะไรประมาณนี้จะเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรคือคือมันใช้งบประมาณเยอะ นะครับ
ทำในสิ่งที่เป็นไปได้
ครับ
นะครับ ก็ในราคาที่ถือว่าเราเห็นอกเห็นใจนะครับสำหรับในยุคที่สถานการณ์โควิดด้วย
ครับ <chuckles>
นะครับ แล้วก็เราคงมาตรฐานในการที่จะตรวจซ่อมเบื้องต้นนะครับอาการที่เป็นนะครับให้ตรงจุดมากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเกียร์เดียว อาจจะเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ด้วย
ครับ ครับ
อันนี้เราก็ต้องทำการตรวจสอบ
ดีครับ
ควบคู่ไปด้วยนะครับ
ครับ ก็คือไล่ ไล่ไล่มาตั้งแต่
ครับ ไล่ตั้งแต่
แรกเลย
ครับอาการที่ยังปัญหาที่ยังเล็กน้อย
นะครับ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาที่เกียร์ก็จะมุ่งไปที่เกียร์อย่างเดียว
ครับ ถูกใช่
อะไรประมาณนั้น
นะครับ ก็ดูองค์ประกอบของเครื่องยนต์ด้วย
ครับ
นะครับ เป็นส่วนหลักนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า Honda Crv คันนี้นะครับ หลังจากที่ไปจอดพักอยู่ที่บ้านแล้วหนึ่งวันจะเป็นยังไง
<chuckles> ครับผม
นะครับก็โทรมาบอกเราได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับ ครับผม
ครับ ก็ขอฝากด้วยครับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเดียวกันนะครับ Honda Crv
ครับ
นะครับ หรือว่า Honda อีกหลายๆเจนนะครับ อีกหลายๆรุ่นที่ยังมีปัญหานะครับ ไม่ว่า City แซด เอ็กซ์ Honda Jazz วันนี้ก็มาด้วย
ครับ
มาครบเลยตระกูล Honda
เห็นเยอะเลย ตระกูล Honda
นะครับ มี Accord จี เจ็ด ก็เปิดเกิดปัญหาด้วย Civic นี่นะครับ
ครับ
Civic เอฟ ดี เอฟบี
ครับ
นะครับ เกิดปัญหาเยอะ City นะครับ รุ่นต่างๆนะครับ ก็มาทำกับเรา
ครับ
นะครับ ยืนยันการันตีครับว่า รถยนต์ Honda นะครับ เป็นแล้วก็แก้ไขขายได้นะครับ เราดูแลกันอย่างเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะครับ เมื่อมาอยู่กับเรา มีการรับประกันเรียบร้อยนะครับ มีปัญหาอะไรก็โทรมาสอบถามนะครับ แล้วก็มีชมรมลุงช่างด้วยใจอีก สี่ร้อย กว่าอู่นะครับ เสียอยู่ที่ไหน
อืม
โทรหาเรา เราจะติดต่ออู่ที่ใกล้ที่สุดให้อาจารย์ช่างไปดูแลด้วย
อืม
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับ แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทั้งสองเพจ เพจอำเภอตาคลีนครสวรรค์และสาขาภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะครับ
ไปทดสอบมาเป็นไงคันนี้
ก็ดีขึ้นครับ ก็รู้สึกว่า เกียร์เปลี่ยนเรียบขึ้น
เรียบขึ้นคันเร่งไวไหม
ครับ ก็ไว ไวขึ้นครับ
ไวขึ้นเนาะ
ครับ
ทีนี้ต้องใช้และอาการที่ต่อเกียร์ยังรอรอบอีกว่ะ
ก็ ก็มียัง ยัง ยัง ยังสูงอยู่นิดๆ
นิดนิด
ครับ
ใช้ไปสักไม่เกินอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพราะสารเคลือบเกียร์จะเข้าไปเคลือบ จะเคลือบรอยรอยรั่วซึมอ่ะตอนนี้โอลิงมันแข็งมาก
อืม ครับ
อ่ะเอาสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวจะดูไอ้ปั๊ม power เนี่ยหอนขนาดไหนเราจะใช้ตัวนี้นะครับ อาจจะสองขวดดูดเผื่อไว้หน่อย เพราะว่าปั๊มหอนเยอะมาก เราจะใช้สารเคลือบปั๊ม power ตัวนี้นะครับ เพื่อลดเสียงหอนในปั๊ม power แล้วก็สารป้องกันรั่วซึมอยู่ในตัว มีทั้งสารเคลือบสารป้องกันรั่วซึมทั้งหมดนะครับ การขับขี่เป็นไงครับ เมื่อกี้เนี่ยความพึงพอใจระดับไหน
ก็โอเคครับ ดีขึ้น สบายใจขึ้น
เปิดเติมนี้ ดีขึ้นมั่นใจขึ้น
ครับ
ตอนนี้ถ้ามีกิ๊กเนี่ยหนีเมียได้สบายเลย
<laughs>
อันนี้ก็คือเราจะลดเสียงหอนในปั๊ม power ปั๊ม power นี่หอนนานหรือยัง
อ่าสักพักแล้วครับ
สักพักแล้วเนาะ
สัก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 ใกล้ใกล้เดือนประมาณเดือนได้แล้วครับ
เดี๋ยวดูขวดหนึ่งก่อนถ้าอยู่ก็อยู่เลยถ้าไม่อยู่ก็ต้องสองขวดอยู่แน่นอนเสียงขนาดนี้
อืมครับ
จะป้องกันรั่วซึมอยู่ในตัวนะจะมีสารเคลือบสาร ละลาย เขม่าละลายสนิมอยู่ในตัวเขามีหมดทุกขวดจะมีสารป้องกันตัวนี้ที่เราใส่เข้าไป
อืม ครับ
นะครับ การขับขี่ระดับพึงพอใจได้แล้วอะไรทุกอย่างความพึงพอใจได้แล้วนะ
ครับ
ได้แล้วตอนนี้อยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รุ่นเดียวกับเรา
ก็ ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นก็คือ Honda ที่ที่
อืม
มีปัญหาก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์เรื่องเกียร์จะจะจะเป็นปัญหาซะเยอะนะครับ
อืม ครับ
ก็คือ ถ้าคิดว่าไกลโทรมาสอบถามอาจารย์ได้อาจารย์ให้คำปรึกษาที่โอเค นะครับแต่ถ้าที่ดีก็คือเอารถเข้ามาดีกว่า
อืมมาต้อง
<laughs> นะครับ
ตรวจเช็คแล้วทำตามขั้นตอนที่แนะนำ
ครับ ครับ
ทุกอย่าง มันจะไม่ค่อยเสียหรอกรถอ่ะ
ครับ
ตราบใดแล้วแต่ระบายความร้อนได้เร็วขึ้นรถจะไม่ค่อยเสียแล้วจะกินน้ำมันน้อย
อืม ครับ ครับ
เราสังเกตจากคันเร่งอ่ะคันเร่งเราเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันเบา
ครับ
และเหยียบน้อยนั่นก็คือประหยัดน้ำมันแน่นอนละ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงน้ำมันเวลายุบมาขีดหนึ่งเติมให้เท่าเดิมให้น้ำยาล้างหัวฉีดอยู่ให้นานที่สุด
อืม อ๋อครับ
นะนั่น ทั้ง สมเราใช้พวกแก๊สโซฮอล์เนี่ยมันต้องมีตะกันอยู่แล้วแล้วมันมีสนิม
ครับ อื
เพราะฉะนั้นเราจะมีน้ำยาละลายสนิมละลายเขม่าละลายตะกัน
ม ครับ
แล้วก็มีสารเคลือบอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ด้วยประหยัดน้ำมันด้วยแล้วป้องกันการสึกหรอ นะครับ
อืมครับผม
คือตอนนี้ต่างประเทศก็เลียนแบบเราเยอะมาก แต่ส่วนผสมอ่ะของใครของมัน
<laughs> อ๋
ว่าใครจะดีกว่า
อ ครับ
ก็คือ บริษัทไหนที่กล้าท้าพิสูจน์ภาคสนามให้เลือกใช้บริษัทนั้น
อืม ครับ
เราเราจะท้าพิสูจน์ภาคสนามให้เจ้าของรถ
อืม
พิสูจน์ด้วยตัวเอง นะฮะ อันนี้เสียงจะเริ่มเงียบลงละ เดี๋ยวให้เขาเคลือบสักพักหนึ่ง
ครับ
ลองหักพวงมาลัยดูเบาขึ้นเยอะไปยัง เสียงเบาขึ้นเยอะแล้วนะ
อืม
ทีแรกมันจะหอนวอดวอดวอดเลย แนะนำไม่ใส่สองขวด <coughs> นะเพราะว่าอาการเราปล่อยไว้หาหอนมันเป็นเส้นละ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าใส่สองขวดหายแน่นอนเงียบ
ครับ
วิ่งไปรอบเดียวเงียบกริบเลยล่ะนะ
<laughs>
อ่ะก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ
การซ่อมรถที่ดี ให้ช่างวิเคราะห์งานก่อนซ่อม ให้ช่างเขาวิเคราะห์งานก่อนเรียบร้อยแล้วนำเสนอถ้าเราไม่พร้อมก็ต้องบอกเขาว่างบไม่พอ
ครับ
เขาจะป้องกันตัวที่หนักให้ก่อน เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องอายกันเราเปิดเราเราถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เงินไม่พร้อมเราก็ต้องบอกยังไม่พร้อมนะตอนนี้ผมมีเท่านี้งบเท่านี้จะทำตัวไหนได้ก่อน
ครับ ครับ <chuckles>
เอาตัวที่สำคัญไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการซ่อมรถต้องทำตามขั้นตอนที่ช่างเขาวิเคราะห์ออกมาไม่ใช่ทำตาม ตามใจเจ้าของรถ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ซ่อมไม่จบ
ครับ
ก็เห็นใช่ไหมหลายๆคันที่วิ่งมานะไปทำมากี่ที่กี่ที่แล้วมันไม่จบ
ครับ <chuckles> ครับผม
แต่มาที่นี่เราแนะนำให้ทำแบบนั้นจบทุกคัน
ครับ
นะครับ ถ้าทำไม่จบ ไม่ต้องจ่ายตังค์
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวมันยุติธรรมดี
ครับ
เอาฝากติดตามด้วยนะครับว่าเดี๋ยวคันต่อไปว่าจะหายหรือไม่จากอุดรก็ดีจากอุตรดิตถ์ก็ดีและจากจังหวัดต่างๆว่าดูคันไหน
ครับผม
ว่าร้องไห้หรือยิ้มกลับบ้าน <laughs> ครับเหมือนนี้ตอนนี้กลับบ้านด้วยรอยยิ้มหรือร้องไห้ตอนนี้
<chuckles> ครับ ครับผม ยิ้ม ยิ้มครับ ยิ้ม <chuckles>
ยิ้มยิ้มกลับบ้านแล้วนะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราทีสัก สักครู่หนึ่งถ้า ยังไม่หายขาดเราเติมอีกขวดนึง
ได้ครับครับ
นะเพราะขวดนึงแค่สองร้อยกว่าบาทเอง
ครับ ครับ
นะครับ